ไฟเป็นไฟฉายโอ้โหคราวนี้แย่เลยนะมันตายไม่รู้ตัวเลยเพราะออกซิเจนมันค่อยๆน้อยเพราะออกซิเจนน้อยเราหมดแรงมันออกมาไม่ไหว ออกมาไม่ทันหมดแรง นะก็อย่าลืมนะฮะไปหลังๆผมไม่ได้ไปถ้ำแล้วขี้เกียจเดินมันเดินไปเยอะแล้วก็มืดๆไม่รู้จะไปดูอะไร นะ นะก็ ความร้อนนะส่วนใหญ่ที่ง่ายที่สุดเราใช้น้ำเพราะว่าน้ำเราบอกว่าลดความร้อนพอความร้อนลดลงมาก็จุดไฟไม่ติด นะหรือไม่งั้นถ้าเกิดเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเขาบอกว่าอย่างบางที่เขาอย่างเช่นคุณไปเที่ยวตามพวกอุทยานแห่งชาตินะก็จะมีสถานีดับเพลิงอยู่ก็จะมีถังทรายไว้ให้ถ้าเกิดเกิดเกิด ไฟไหม้ก็เอาถังทรายไปเทก็ปิด นะบางคนก็สามารถทำได้แบบที่เราเคยเห็นเราเวลาไฟไหม้ใช่ไหมถ้าเราเขาก็เอาผ้าไปคลุม ก็ดับได้ถามว่าทำไมดับได้ทั้งนั้นที่ผ้ามันติดไฟเพราะว่านั้นมันไปปิดออกซิเจนไม่ให้มันมีแก๊ส หรือแม้กระทั่งการกระทืบของคนไฟไหม้แล้วคนไปเหยียบเหยียบเหยียบให้ไฟดับก็ใช้หลักเดียวกันคือเหยียบไปให้เกิดออกซิเจนน้อยๆแล้วไฟมันก็ไม่ติดนะ ใช้ผ้าคลุมถอดเสื้อไปคลุมถ้าเกิดคุณคลุมไม่ดีออกซิเจนก็กลายเป็นสร้างเพลิงได้เหมือนกัน นะถ้าหลายคนเรียนพวกลูกเสือเนตรนารีมาเนี่ยจะเข้าใจว่าการจุดให้ไฟติดมันไม่ได้ง่ายเลยนะบางทีเป่ากันตาเหล่นะไฟไม่ติดทันที นะ ก็ประเภทของไฟเนี่ย นะ ประเภทของไฟเนี่ยทั่วโลกนะฮะเขาแบ่งเป็นสี่ประเภทถ้าหากเป็นยุโรปเขาจะแบ่งเป็นห้าประเภทมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะประเภทกอไก่คือไฟทั่วไปอย่างเช่นไฟไหม้กระดาษไฟไหม้ไม้ไฟไหม้พลาสติกไหม้ม่านไหม้พรมอะไรเงี้ยถือว่าเป็นไฟทั่วไป นะ ถ้าเป็นประเภทขอไข่เนี่ยถือว่าค่อนข้างซีเรียสขึ้นมาหน่อยเป็นไหม้จากน้ำมัน นะไหม้จากน้ำมันจากของเหลวที่ไวไฟทั้งหลายแหละ นะถ้าเป็นประเภท คอควายเนี่ยเป็นประเภทเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ นะพวกคอมพิวเตอร์สายไฟสายเฟยเนี่ยเป็นประเภทคอควายส่วนประเภทงองูเนี่ยเราไม่ค่อยเจอหรอกนะจะเป็นพวกโลหะ หรือว่าโลหะ มันยังมีโลหะบางประเภทนะที่บอกว่าพอคุณเปิดมาปุ๊บเจออากาศแล้วมันลุกไหม้เป็นไฟได้ นะพวกโซเดียมพวกอะไรพวกนี้นะส่วนใหญ่เวลาเก็บก็ต้องแช่ในน้ำมันไม่ให้มันมีอากาศ นะก็ของบ้านเราส่วนใหญ่เจอกันก็จะเจออยู่แค่คอขอคอเนี่ยนะฮะหรือว่าเราก็ถอดออกมาจากของเขานะเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น A B C นะกอไก่ก็เป็น A ขอไข่ก็เป็น B คอควายก็เป็น C ไปนะทั่วไปก็จะเห็นเราจะเห็นเราเรียกกันว่าถังแบบ A B C ก็คือดับไฟได้ทั้งสามประเภทไม่เป็นไฟธรรมดาก็ได้น้ำมันก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ดับได้เหมือนกัน นะผง A B C นี่ก็นิยมกันมากนะมีบางที่ขายเป็นตุ๊กตา นะเป็นตุ๊กตากระเบื้องเคลือบข้างในจุผง A B C ไว้เวลาไฟไหม้ก็ขว้างออกไปถ้าเกิดคุณขว้างแม่นหน่อยขว้างไปใกล้ๆนั้นมันก็สามารถดับไฟได้ นะเพราะผง A B C พวกนี้เนี่ยเวลาโดนโดนไฟไหม้มันจะ ทำตัวมันเป็นแก๊สคลุมไฟพอคลุมปุ๊บก็ไม่มีออกซิเจนไฟก็ดับไป นะก็ใช้ได้เหมือนกัน นะ ก็ อันนี้ตัว จำนวนแล้วก็ขนาดของเครื่องดับเพลิงนะก็มีข้อบัญญัติของกทมไว้ในปีสองห้าสี่สี่เนี่ย บอกไว้อันนี้ซึ่ง หลายคนจะลืมไปนะเพราะว่าบ้านสมัยก่อนเนี่ย เราใช้บ้านส่วนใหญ่เราปลูกบ้านแค่สองชั้น นะบ้านสองชั้นเนี่ยเราก็จะมีเครื่องดับเพลิงแค่ถังเดียว เพราะกฎหมายระบุไว้ว่าอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งถังเราเสียดายเงินเราก็มีแค่ถังเดียว นะ ถังดับเพลิงพวกนี้เนี่ยควรจะอยู่กลางบ้าน นะส่วนใหญ่วางไว้ตรงแถวๆชานพักบันไดคือกลางบ้านจริงๆเลยไปไว้ข้างบนดับข้างบนก็ได้ดับข้างล่างก็ได้ นะแต่คราวนี้เนี่ย อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นโฟมเคมีต้องอย่างน้อยสิบลิตรนะถ้าเป็นผงเคมีหรืออะไรต้องอย่างน้อยสามกิโล เวลาเขาขายเนี่ยส่วนใหญ่เราเอามาจากต่างประเทศมาขายมันไม่ได้ขายเป็นกิโลขายเป็นปอนด์ นะก็ต้องดูว่าหนึ่งกิโลมันก็ประมาณสองปอนด์กว่าๆอย่างเช่นสามกิโลกรัมออกมาก็ก็ควรจะซื้อประมาณพวกเจ็ดปอนด์สิบปอนด์ไว้ใช้นะก็ขนาดก็ไม่ไม่ได้หนักมากนะเล็กพอสมควรก็สามารถหิ้วไปได้เอาไปใช้ได้ นะถ้าเป็นถังดับเพลิงสมัยก่อนเนี่ยผมเคยมีอยู่ที่บ้านอันหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าทิ้งหรือยังนะวันหลังจะแบกมาให้ลูกศิษย์ดูถังแบบไม่มีแรงดันนะเป็นถังใส่น้ำเคยเคยเห็นไหมสมัยก่อนผมไปฝึกรอดอต้องมาลองโอ้โหต้องยกถังน้ำกลับกลับหัวก่อนแล้วค่อยฉีดแบกไปด้วยฉีดไปด้วยโอ้โหยากมากเลย นะแต่เดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นเยอะนะเพราะว่าเป็นถังพวกเขาใส่แก๊สใส่สารเคมีไว้ก็เปิดธรรมดาหิ้วธรรมดาฉีดได้ นะ คราวนี้บ้านสมัยใหม่เนี่ย ไม่ค่อยจะมีบ้านสองชั้นละ นะเพราะว่าราคาที่ดินเราแพงขึ้นเรื่อยๆ นะบ้านสมัยใหม่ก็จะมีเป็นบ้านสามชั้นขึ้นไป นะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่บ้านจัดสรรบ้านจัดสรรเนี่ยทำบ้านสามชั้นโดยตลอด นะบ้านสามชั้นเนี่ยถ้าเป็นบ้านสองชั้นมีแค่เครื่องเดียวพอ ถ้าเกิดเป็นบ้านเกินกว่าสองชั้นเราต้องมีชั้นละเครื่อง นะชั้นละเครื่อง นะตามกฎหมายเลยนะชั้นละเครื่องนะไม่น้อยกว่าชั้นละหนึ่งเครื่อง นะแล้วก็ขนาดก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเช่น อันนี้สิบลิตรเท่าเดิมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น เอ บี ซี เนี่ยต้องอย่างน้อยสี่กิโลกรัม นะถ้าเกิดคุณซื้อแบบสิบปอนด์ก็ยังใช้ได้อยู่เพราะสิบปอนด์มันก็เกินสี่กิโลกรัม นะก็ต้องวางไว้ ชั้นละเครื่องนะบ้านสามชั้นต้องมีสามเครื่องถ้าบ้านสองชั้นมีแค่เครื่องเดียวพอ นะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างหอพักหรือว่าเป็นตึกเป็นตึกอะไรที่มันต่อกันเนี่ยเขาจะวางไว้ตรงแถวบันไดหนีไฟเพราะว่ามันจะไปคล้องกับ บันไดหนีไฟว่าระยะบันไดหนีไฟจะต้องห่างกันไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะมาจดหมายจะสอดคล้องกันพอดี นะวางตรงแถวบันไดหนีไฟก็จะดีที่สุด นะตำแหน่งที่วางเนี่ยควรจะเป็นตำแหน่งที่ให้เห็นได้ นะให้เด่นเห็นได้โดยไม่ตั้งใจคือคุณคนสามัญชนเดินเข้าไปเนี่ยไม่ต้องสนใจจะมองจะต้องเห็น นะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางพวกผมทางคนออกแบบเนี่ยต้องมานั่งเถียงกับสถาปนิกตลอดเวลาว่าสถาปนิกเนี่ยเขาไม่ชอบสีแดง นะพวกดับเพลิงเนี่ยชอบใช้มันเป็นโค้ดของเราว่าต้องใช้ท่อสีแดงถังสีแดงเพราะเราต้องการให้มันเด่นต้องการให้มันสะดุดตา นะสถาปนิกบอกโหตู้ดับเพลิงสีแดงรับไม่ได้ นะถ้าเราก็บอกต้องเด่นด้วยนะคือตามสมมติว่าเป็นทางเดินไปเนี่ยคนเดินไปต้องเห็นนะ มันต้องเห็นชัดอย่างเช่นที่พารากอนเนี่ยเขาก็เอาถังเนี่ยมาวางไว้นะตรงแถวๆบันไดเลื่อนคือให้คนเห็นชัดว่าคือให้คนเห็นโดยโดยแบบถ้ามีไฟไหม้ปุ๊บรู้เลยว่าถังดับเพลิงจะต้องอยู่ตรงไหน นะ เวลาวางเนี่ยเขาบอกว่าบังคับว่าไม่ให้ไปวางบนหิ้ง นะห้ามสูงเกินเมตรห้าสิบจากพื้นห้ามวางข้างบนเพราะว่าคนตัวเล็กหรือว่าการเอามาใช้เนี่ยของมันหนักเป็นสิบปอนด์กว่าๆหรือบางทีสิบห้าปอนด์เนี่ยบางทีเอาลงมามันอันตรายนะไม่สะดวกก็ส่วนใหญ่ก็วางไว้กับพื้นบ้างหรือทำเป็นขาตั้งบ้าง นะ ไอ้คำว่าติดตั้งให้เด่นและให้เห็นโดยไม่ตั้งใจเนี่ยมันตีความได้หลายอย่าง นะถ้าหากเป็นคนที่เกลียดมากๆเนี่ยนะจริงๆก็ควรจะให้เด่นนะเขาทำเป็นแบบนี้อันนี้คืออยู่ที่สยามเซ็นเตอร์เรานี่เอง นะตัวเขาบอกเขาบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยต้องมีป้ายบอกชัดเจนคือให้เด่นนะผมเคยไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขากลัวน่าเกลียดเขาก็ทำเป็นกำแพงขาวๆแล้วเขามีป้ายบอกว่าตรงนี้เป็นถังดับเพลิงนะอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะมีป้ายบอกอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกถึงแม้จะเห็นอยู่แล้วนะก็มีป้ายบอกด้วยนะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณซูมคุณดูเข้าไปลึกๆเนี่ยตรงหัวเนี่ยเขาใช้หัวไอ้หัวฉีดน้ำดับเพลิงเอามามาเป็นลาย นะเอามาเรียงเป็นลวดลาย นะต่อกันสวยๆนะแล้วก็มีป้ายบอก เด่นไหมเด่นนะเห็นโดยไม่ตั้งใจไหมเห็น นะแต่ว่ารู้ไหมว่าเป็นที่ ซ่อนถังดับเพลิงไม่ทราบนะอันนี้ไม่ทราบนะคนเดินผ่านก็เออผนังนี่สวยดีแล้วก็เดินผ่านเลยไปนะแต่คุณไปดูได้อยู่สยามเซ็นเตอร์เนี่ย นะอันนี้เนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแต่ว่าอันตราย นะอันตรายนะเดี๋ยวนี้เนี่ย แถวๆนี้ก็จะมีเยอะนะอย่างเช่นมีมีกระดิ่งเตือนภัยมีป้ายบอกว่าสายอยู่ตรงนี้ นะเขาเตือนภัยมีตัว alarm อะไรทุกอย่างบอกหมดนะเดี๋ยวนี้ถ้าหากเป็นอาคารเนี่ยเขาบังคับไปด้วยว่าถ้าเป็นอาคารสูงแล้วต้องมีแผนหนีไฟ นะคืออย่างเช่นทุกห้องเนี่ยต้องมีบอกอยู่ว่าถ้าคุณไปพักตามโรงแรมก็สังเกตซะหน่อยนะจริงๆแล้วควรจะตามกฎหมายก็คือจะแปะบอกทุกห้องว่าตำแหน่งของคุณอยู่ตรงไหนแล้วก็ตำแหน่งหนีไฟที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนเครื่องมือที่ใช้ในการดับเพลิงอยู่ตรงไหน นะจะมีไว้ให้หมดก็ก่อนที่จะไปพักตามพวกนี้ก็ควรจะศึกษาไว้หน่อยนะเผื่อเหลือเผื่อขาดถ้าเกิดไม่คิดจะดับเพลิงมันก็อย่างน้อยดูทางหนีไว้ก่อนก็ดี นะว่าถ้าเกิดขึ้นมาจะหนียังไง ก็ก็ผมก็จะหมดอันนี้นะ ไม่ไม่มีอะไรแล้วถ้าท่านไหนมีคำถามก็ก็เชิญถามได้ ครับผม เหรอ
สอบถามเรื่องถังเก็บน้ำนะครับ นอกเหนือจากที่ผมรู้ว่าผมต้องใช้ถังขนาดเท่าไหร่แล้วเนี่ย ถ้าผมไป ทำที่บ้านเนี่ย ความสูงที่ผมต้องวางถังตัวนี้มันมีสูตรคำนวณไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
มันมีผลต่อระดับแรงดันของน้ำไหมฮะถ้า
ก็มีมีครับแต่มีมีน้อยครับเพราะส่วนใหญ่ถังเนี่ยเขาจะวางไว้ให้ตามความสะดวก
กลับมา อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะสูงประมาณสักเมตรแปดสิบประมาณนี้เท่าเท่าความสูงของคนนะนะจะมีผลนิดเดียวก็คือผลจากท่อประปาที่น้ำเข้ามาในถัง